ตีป้อมก่อนเร็วกูไม่ไหวแล้ว โอ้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 หลบหลบหลบ สับก่อนดิรออะไรอ่ะ โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวกูอยู่ในป่าแล้วกูเหนียวแล้วมาดิ เฮ้ยกูไปเล่นด้วยไม่ไหวว่ะเพื่อนไอ้จ้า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  เชดได้ด้วยว่ะ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับพี่โอว่านะครับอยู่กับ cocodp นะครับเติมเงินผ่าน cocodp นะครับสำหรับเกม Mobile Legends ตอนนี้เนี่ยลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดนะฮะเติมผ่านนะครับโคคอยนะฮะ ซึ่งจะลดไปอีกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก เจ็ดสิบ บาทเนี่ยเหลือแค่ หกสิบ บาทสำหรับ Wiki Diamond Pass นะครับแล้วยังสามารถเติมได้หลากหลายเกมนะไม่ว่าจะเป็น Genshin พับ จี นะ Honkai Star Rail นะครับรวมถึงนะฮะ Honor of King นะครับนะฮะเนี่ยเติมได้เพียบเลยแล้วก็มีแอปใหม่มาแนะนำด้วยนะครับ Poppo Live นะครับ Poppo Live เนี่ยเป็นแอปที่ต้องบอกว่าอ่าพี่เข้าไปตรวจงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแอปที่สาวๆเยอะมากนะครับก่อนรับงานลูกค้าเราต้องไปเช็คงานก่อนนะเออมันไม่ได้อยากเข้าไปดูจริงๆแต่บอกได้เลยว่าแจ่มมากนะครับก็สามารถเติมเงินผ่าน cocodp ได้เหมือนกันนะครับน้องๆคนไหนนะฮะอยากเห็นอะไรสวยๆก็ เข้าไปนะฮะ Poppo Live มานะฮะอยู่กับพี่วาว่านะครับกับแรงนะฮะเกมนี้นะครับ คุณเห็นใช่ไหม ข้างบนผมเนี่ย ผมต้องเจออะไรบ้าง แล้วผมอ่ะเป็น เอส ห้า ผมต้องเล่นแทงด้วย แล้วแบบตัวที่ผมไม่อยากเจอที่สุดตัวนี้เลย เพราะว่านาน่าไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นานๆทีนะครับแล้วตำแหน่งที่พี่ๆเขาเลือกกันก็คือ อี พี เรน นะครับ ป่า เลนทองขาดลมมิ่งกับ ขาดลมมิ่งกับอะไรวะเมื่อกี้ ขาดลมมิ่งกับเมด เย็ดเค เอส ห้า แทงละสภาพนี้ อ่ะรอดูเราจะไม่กดเสนออะไรทั้งสิ้นนะครับว่าเราผู้เผชิญกับธงดาวทั้งสี่นะครับพร้อมกับสล็อต เอส ห้า ของเรา <laughs>
私のフラッシュビートを聞かせてあげるよ。
จับคอจับจอยมาครับ <coughs> ฝั่งตรงข้ามจับมาเป็นแกรนเจอร์ คือคิดไม่ออกเลยตอนนี้ <laughs> ในหัวกูว่างเปล่ามากเลยคือถ้าแท้งเนี่ยตัวที่พี่แบบน่าสนใจตอนนี้น่าจะเป็นไทเกียวแล้วแหละคือถ้าตัวอื่นเราคงปล่อยมันไปก่อน
死してなお
เลยครับ
闘志と忠誠心はこの体の中に。
朗報の肝、傲末より称す。我が槍を敵の地で染めよう。
จอเป็นมิสิทาครับตอนนี้ขาด mage ครับกับแท้งครับมาดูเขาว่าเขาจะเล่นอะไรพี่เชื่อว่าเขาเล่น mage เขาไม่เล่นแท้ง นั่นไงกูว่าแล้ว
一緒に遊ぼうよ。
<laughs> ไอ้เหี้ย เอส ห้า แท้ง เอส ห้า แท้ง เอส ห้า แท้ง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 มีความสุขจังเลยว้าย
絶望の中でも希望を持ち続ければ
โอ้แล้วเจอเวกด้วยครับ
道は開かれる。
正義を執行する。
คิดว่าแกนเจอร์น่าจะเป็นป่าครับแล้วแกนเจอร์เนี่ยแพ้ฮิวดาจัดๆเลยนะ ถ้าเอาฮิวดาไปเล่นน่ะได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นไทเกียวก็ก็ก็เฮี้ยนได้เหมือนกันนะ คือพี่อะเล่นแท้งได้ไม่เยอะนะครับ อ่ะฮิวดาดีกว่านานๆทีหนึ่งนะครับแล้วก็ skin เท่ด้วยช่วงนี้ เอาฮิวดาไปป่วนแกนเจอร์เจอเวกกับเบลลิกโอ้โหป่วนยากว่ะ ไม่เป็นไร นะครับอันนี้ครับ skin ที่แจกฟรีนะครับแต่ใช้เวลาทำประมาณสี่เดือนนะครับ นะสำหรับองครักษ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับฮิวดานะเป็น skill อ่าเป็น skin พิเศษนะครับเออพี่คงไม่ใช้สะท้อนนะครับพี่คงใช้วิ่งครับเพราะว่าสะท้อนเข้าไป ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับมีทั้งเบลลิกทั้งอะไรคือเอาจริงเข้าไปป่วนอย่างยากเลยเกมนี้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเข้าเวไหนได้เลยนะเพราะว่าเบลลิกกับเวกมันเป็นตัว ซี ซี เยอะมากครับซึ่งฮิวดาอย่างที่เรารู้กันไม่ได้ถูกกับ ซี ซี อยู่แล้วนะ แล้ว patch เนี้ย damage อะฮีโร่ต้นเกมมันเยอะมากๆเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ เออ รอดไหม ละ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 รอดไหม <coughs>
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Initiate retreat!
จริงๆอยาก
Initiate retreat!
คือพี่น่าจะไปป่วนเลยแหละแต่ว่าฝั่งเขาน่าจะช่วยกันกันช่วยกันตีอยู่อะ เอาแล้วฉางเอ๋อไปแย่งกับมอสอีกอ้าวมึงมาด้วยกันแท้ๆนะพวกมึงเนี่ยอ้าวอ้าว หวัดดีเพื่อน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 อ้าวอ้าวเพื่อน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 จะแตกนะเอาเพื่อน เพื่อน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 มาทำไมเพื่อนอ่ะหลบหลบอ่ะตีดิมาอยู่ในป่ามา
敵の血にまみれた
เอาดิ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 
私の答えだ。
เอาอยู่ในนี้หิวเลือดได้ไม่กลัวเลือดไม่ลดเอาดิ เอาดิ นี่แน่เบ่งกล้ามโชว์ด้วย แกนเจอร์มาฝั่งนี้แน่นอนครับ เอาดิ เอาดิเอาดิ
これからはどこへ向かうべきだ。
ไปแล้ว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  โอ้โหเจ็บว่ะ ไปไปไป go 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 ให้เขาวิ่งตามเรามาอย่างเงี้ยแหละ
真の戦士は身を粉にしてでも大切なものを守り抜く。
เพราะสุดท้ายคนที่เหนื่อยไม่ใช่เรา เอ้ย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  เขาเหนื่อยกว่าเราเยอะเออ เพราะเขาต้องคอยตามกันเพื่อนเขา แล้วเราก็วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้โห ไปแล้วว้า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 ว เห็นปะ คนที่เหนื่อยมันไม่ใช่เรา เขานู่นที่เหนื่อย เราต้องวิ่งกันซ้ายกันขวากันหน้ากันหลัง อะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ โอ้ ไม่น่าเข้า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  เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
最後まで。
mission เรายัง complete อยู่ โอ้ วิ่งเหนื่อยเลยกู
母上。
เอา damage ดีกว่าวะเอา damage ชิ้นหนึ่งดีกว่าวะทุบหัวแม่งเลยโมโห
Enemy has been slain. Ally has been slain.
เกนเจอร์ครับฟาร์มมานี่แน่นอนมา มามากลางแน่นอน เฮ้ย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 เห็นแวบๆเว้ย อ้าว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 มาดิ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 รู้จักจอยไหมเล่ารู้จักน้องจอยไหมเล่า นี่เราแอบอยู่นี่เลยเพราะเดี๋ยวเขาต้องมาครับ เบลิกมันมาไล่พี่แล้วอะ เอาตีดิตีดิตีดิตีตีดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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  เบลิกไปกันเลนครับเกนเจอร์มาตีคีปอยู่ข้างๆไม่ให้ตี ไม่ตีไม่ให้ตีไม่ให้ตีไม่ตีไม่ตีเออเอาดิเอาดิเอาดิ อ้าวเรียบร้อยโดนฉางเอ๋อ อะไรอะเรียวมอสเอามาดิหวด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 เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิโอ้โหจะทุบทุบไม่ทันนะ ดู skill ก่อนนะ โอ้ไม่น่าเลย
Killing spree.
เอาวะเอาวะพี่หม่องเราได้อยู่พี่หม่องได้ป้อมด้วย <laughs> แต่ทีมเราแบบว่าดูดิเงินนำไปสี่พันแล้วนะเว้ย คือฝั่งเขาจะฟาร์มก็ฟาร์มไม่ได้ครับเดินไปไหนพี่ก็ไปหลอกหลอนนะน่าจะอยู่ล่างอ่ะตอนนี้เกนเจอร์นะ เฮ้ยแต่จอยไม่เห็นว่ะอยู่บนเหรอวะ
Ult is not ready.
เกนเจอร์มาบนเหรอวะ เฮ้ย เกนเจอร์มาบนนะ ไปล่างแล้วเกนเจอร์ไปล่างแล้ว เข้าหลังเลยเราเข้าหลัง โหมันเอาไอ้นี่มากันน่ะ วาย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 เจ็บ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 ถอยก่อน พี่เอานี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเวกมันต้องมาเว้ยเพราะว่าเบลลิกมันมาเว้ย <laughs> นี่ไงเวกมันมาแล้ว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 หลบหลบหลบล้อหลอกล้อหลอกอุ้ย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  อืมสับไว้ก่อนอืมเอาดิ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  โอ้ อะไรนักหนาเรา เฮ้ยมันอยู่เหมือนกันวะ
Your team destroyed a turret. An ally has slain.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่มีอะไรให้เราป่วนเท่าไหร่ละ รอสับหัวคินนะคินอยู่นี่ครับยังไงเขาก็ต้องเดินออกมาฟาร์ม สามหวดเท่านั้นแหละบอกเลย ล็อกเป้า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  ล็อกเป้า เอาดิเอาดิ โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วมีเกาะเว้ยกูมีเกาะเว้ยกูมีเกาะเว้ย <laughs> อ้าวเด็กกูมีเกาะเว้ย
Ally has been legendary. An enemy has been slain.
เฮ้ย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเจ๊ง พี่ออกอันนี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าแบบรู้สึกว่าอ่อนแอเหลือเกิน โอ้ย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 โกเลมโกเลม คือแม่งตีเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ ให้น้องจอยสวัสดีเพื่อน เราเห็นเหยื่อแล้วแล้วบักแกนเจอร์ โอ้โหแกนเจอร์สู้มินซิทาไม่ได้เลย มินซิทาแม่งยังโหด มินซิทาแม่งโคตรรวยอ่ะตั้งแต่ต้นอ่ะ ยิงโดนด้วยเว้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอาดิทุบนะเอาทุบนะเอาทุบนะ ทุบนะเอาทุบนะทุบนะเอาดิเอาดิเอาดิอย่านะอย่านะ เพื่อนฉันนะเอาถอยดิรออะไรอะตีนอย่างนั้นเลย เฮ้ยพี่รอดเว้ย โคตรแรงเลยอะโกเลมอะมันตีแต่ละดอกแม่งจุกๆกันเลยอะ กาดไร ไม่ เฮ้ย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 ไม่ทันว่ะเพื่อน เฮ้ยกันให้แค่นี้แหละ เอาเลยเอาเลย ยิงไปเดรีเลือดทันอ่ะยิงไปเดรีเลือดอยู่เว้ยเออยิงไปเด ยิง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 ดิน่าจริงยิงดิเออน่าจริงยิงดิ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  อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะมาดิมาดิ โอ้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  มาดิ มันเรียกกลับไปเฉยเลยโอ้ยขินแรงว่ะ เดี๋ยวเรามีรีเลือดเยอะๆก่อน <laughs> นี่มันฮิวดาสายซุ่ม เฮ้ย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 เอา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 แตกนะเอาเอา ตีป้อมก่อนเร็วกูไม่ไหวแล้ว โอ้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 หลบหลบหลบ สับก่อนดิรออะไรอ่ะ โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวกูอยู่ในป่าแล้วกูเหนียวแล้วมาดิ เฮ้ยกูไปเล่นด้วยไม่ไหวว่ะเพื่อนไอ้จ้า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  เชดได้ด้วยว่ะ มากูมีรีเลือดแล้ว <laughs> ยอมแพ้ไงล่ะงอ แตก <laughs> เกือบแล้วเว้ยนัดสุดท้ายนี่ลอยเข้าขาแล้วอะ
Victory!
เฮ้ยพี่รอดมาได้ว่ะเพื่อน <laughs> แต่ว่าคอสเก่งอยู่คอสเก่งอยู่แล้วแบบต้นเกมเราป่วนสบายคือเลนข้างเขาก็เล่นสบายจะแบบ jungle แม่งไปไหนไม่ได้เลยวนเวียนอยู่กับ buff ช่วงต้นนะ นะครับ ก็ นะฮะใครอยากเติมนะฮะเพชรถูกๆนะครับก็อย่าลืมนึกถึง cocodp นะครับ จิ้มลิงก์นะฮะใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ